การท่องเที่ยวอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจ คือการท่องเที่ยวเชิงประจักษ์ เพียงแค่เราทำของเราอยู่ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ นั่งทำไปที่บ้านนั่นแหละ แล้วก็มีคนพานักท่องเที่ยวมาดู แบบเนี้ยเราทำงานไป ผลผลิตก็ขายนักท่องเที่ยวไป น่าสนไม่ใช่เล่น แบบเนี้ยกลุ่มคนหลายๆ กลุ่มเขาชอบนักละ เพราะว่าอะไร มีลูกค้ามาซื้อถึงที่ มีคนเอาเงินมาให้ถึงที่ ใครล่ะจะไม่ชอบ แต่ข้อเสียของมันก็คือการจัดการ เราจะทำยังไงให้มีคนมา เราจะทำยังไงให้เขาสะดวกสบาย แบบนี้มันยากอยู่นะ คงต้องมีคนคอยช่วยเหลือเราแล้วแหละ ถ้าจะทำแบบนี้ที่ละออฟาร์ม